ชุดแต่ง F Sport มาให้ครบนะ ป้ายแดงนะ ไป search หาอยู่ประมาณ 3-4 ล้านเลย 4 ล้านนะต้องมีเพราะมันเป็น SPEC UK มีน้อยครับ เป็นรถนำเข้านะครับ สวยๆแล้วหล่ออย่างนี้นะ ล้านต้นๆ เดี๋ยวผมเตรียมเปิดราคาให้ดูเลย คุ้มแน่นอน เรียบร้อยไปแล้วกับ Lexus NX 300h คันนี้นะครับที่ดูแลมาเป็นยังไงบ้าง
รถคันนี้ตั้งแต่ออกจากศูนย์มานะครับ เราดูแลเข้าวัดสุธาตลอดครับต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ดูแลตามระยะทาง
ครับ ครับ ครับ
ขับขี่มาก็ไม่เคยมีอะไรที่มีปัญหา
ฮะ
ไม่เคยชนไม่เคยเคลมเลยครับ
ไม่เคยเคลมเข้าศูนย์ที่วัดสุธากรุ๊ปตลอดเลยนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ประกันชั้นหนึ่งตลอด
ใช่ครับ
ตอนนี้ประกันยังเหลือไหมครับ
ประกันยังเหลือครับ
ตัวนี้พอเป็น SPEC UK เนี่ยเบาะจะสั่งพิเศษจากโรงงานเป็นสีแดง และมีชุดแต่ง F Sport มาให้นะครับ หลังคาครับ ตัวนี้ครับคาแก้วเต็มบานครับ รวมๆนี่ผมว่าค่อนข้างใหม่และดูดีมากๆ อีกอย่างเลยครับพี่ราคาถูกใจไหมครับ
ราคาถูกใจครับ แล้วก็บริการดีครับ มารับซื้อถึงที่ครับ
Car Butler ดูแลให้ทั้งหมดเลยครับ กับ Lexus NX 300h คันนี้ ฝากเจ้าของใหม่ดูแลต่อด้วยนะครับ